สวัสดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเขา้าสู่สองวิทยุท่องตอนนี้ท่องอยูทีสถานี่บีทีเสยามนะท่านดุสมสำหรับคลิปนี้ท่องเาจะพาทุกคนมาส้มบรรยากาศยูทีบีทีเสถานีส,านสานยามนะท่านดุสมคลิปนี้ท่องกาบไทยตั้งแต่สว่างสงการนะท่านดุสมยังว่าท่านมีเวลาบ้างเนาะโมนี้มีเวลาก็เลย ว่าอัปเดตบรรยากาศให้ท่านประสบในเบิงในรับส้มนะไปย่างเข้าไปเบิงไปรับสมกันเลยในส่วงเทศกาลสงการนะว่าจะมีคนมาใส่บริการหลายสมัยเนาะแบบคนเยอะมากเลยวันนั้นแบบสถานีรถไฟแทบแตกนะนี่ตรงนี้แน่นในแบบเต็มแล้วรถเต็มแล้ว ขึ้นไม่ได้แล้วเต็มแน่นมากคนแน่นมากคนเต็มสถานีรถไฟได้เหมือนสถานีสยามถึงคนสไลดยแต่ก่ยังมีความเป็นระเบียบอยู่นะตามทีท่องเห็นนะถึงคนสไลายแต่กะยังมี ความเป็นระเบียบขึ้นแบบข,ขึ้นตามคิวตามน,นั่นนะทุกคนท่องทายออ่วันที่ิบีนะท่านผู้ชมสถานีรถไฟคนแน่นมากนะคนมาจากอาซีรีลมเมลยก็มาเดินอยู่สยามนะ เหมือนนะสยามเนี่ยก็เซนทันเวิร์นะ่ะคนจะเยอะมาก mm hmm. ก็จะประมาณนี้นะไปเดียวเข้าเดียวจะพาลงไปเบิง สั่นข้างหลางนะว่าจะเป็นอย่างไรนะคนเยอะมากแบบรถ b t s อนี่แบบแบบแน่นทุกรอบเลยแน่นทุกขบวนเลยไปเดียวลงไปเบิงข้างหลางนะสั่นดุมนะ อย่าไปลงไปเบิงสันซองบาจะเป็นจังไรน,นะนี่คือสันซองของวีเทสสถานีิสยามนะท่านผู้ชมบอกเลยบาคนคนแน,น่นทุกขบวนเลย รงการปีนีแบบโอโแบบสุดอลังการเลยเมืองไทยนะวันนี้น่าจะเป็นเอาสายบางว่านะตรงนี้ปลายทางสนามกีฬานะมาดูกันว่าคนจะเต็มไหม โอ้โหเต็มนะคนแน่นเลยข้างในคนอย่างเยอะโอ้โหเข้าไม่ได้เลยคนแน่นมากอันนี้จะเป็นตรงวันไลนนะ เยอะมากดูว่าจะเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะคนเต็มแล้ว เป็นยังไงทุกคนไยเนมาเด่นสงการยูทีสยามกับสามารถคอมเมนต์คำอะไรนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นการจัดระเบียบนะต่อแถวต่อแถวขึ้นรถไฟนะ อยู่ประเทศไทยขึ้นรถไฟก็ต้องต่อแถวนะเพื่อเป็นความระเบียบนะความระเบียบเรียบร้อยนะ BTS มาแล้วนี่คือแบบอย่างที่ดีนะ ประเทศลาวควรเอาไปนำใส่นะเต็มเต็มแน่นอนขบวันนี้เต็มแล้วท่านผู้ชมข้างหน้าบิงมาขึ้นข้างหลัง เต็มแน่นมากแต่ละรอบนี่แบบโอ้โหขึ้นแทบไม่ลายเลยนะโอ้โหวิ่งมาจากข้างหน้าเพื่อจะมาขึ้นข้างหลังโอ้โหคนเยอะมากอะไรจะขนาดนี้ทุกคน ปกติก็ค้นลาาอยู่แล้วนะส,สถานีสยามยิ่งเป็นส่วงเทศกาลนี่แบบก็จะเยอะแบบนี้นะทุกู้ามสำหรับไัยที่ยังบัทันเคยมานะก็สามารถเบิงคลคิบบาท่องไหลน,นะหรือไพ่ที่เคยมากก็สามารถเบิงคลคิปไหลกันเนาะ คนนา่าจะมาจากสีดมนะท่านผู้ชมคนเยอะมากสงการเมืองไทยแบบสุดยอดมากเลยปีนี้สถานีรถไฟแทบแตกนะคนเยอะมาก สำหรับคลิปนี้กส็สิประมาณนี้นะชาไพ่มาคลิปกาฟฝากกดซับสไครป์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบาทองเ็ดคลิปต่อไปในเดอ้อแล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปมีท่องกาขอตัวลาไปก่อนนะ